ครับวันนี้เรากำลังจะมาสาธิตในการปลูกต้นส้มนะครับ การปลูกส้มก็คือหลักการง่ายๆส้มที่เราเตรียมมานะครับ ก็คือใส่ถุงแล้วเราก็เป็นต้นที่ เสียบยอดนะครับ เสียบยอดเขาเรียกว่าพันธุ์ ส้มสายน้ำผึ้งนะครับอันนี้ก็เสียบยอดจากพันธุ์กอเคพีวิธีการง่ายๆนะครับ เราก็ใช้รถตีดินก่อนนะครับพอรถตีดินเสร็จแล้วเราก็เอาปุ๋ยโรย นะครับ เราก็จะเอาปุ๋ยโรยเราก็เอาอินทรีย์วัตถุนะครับ มาโรยในรัศมีความ ผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ2 เมตรนะครับ แล้วเราก็ จะใช้วิธีการเอารถตีอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ อันนี้รถ ปุ๋ยเราใส่ไปแล้ว1กระสอบนะครับ อันนี้เราสาธิตให้ดูว่าเราโรยปุ๋ยในรัศมีนะครับ ให้กว้างๆนะครับวางโรยรอบๆนี่นะครับ ไม่ควรเอาออกนะครับ เพราะว่าจะได้เป็นจุดศูนย์กลางอยู่นะครับ จะได้เป็นจุดศูนย์กลางอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะตีดินหรือว่าโรยปุ๋ยเราไม่ควรเอาออก พอเราโรยปุ๋ยเสร็จแล้ว เราก็จะตีเอารถตีคลุกเคล้าดินอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ นี่คือวิธีการปลูก การปลูกแบบนี้จะช่วยเรื่องของการลดเรื่องรากเน่าโคนเน่าได้เยอะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะปลูกอินทรีย์เนี่ยไม่ใช่ว่าจะปลูกแบบเก่าๆแล้วใช้สารเคมีจะฉีดยังไงมันก็ไม่หาย ไม่ว่าเคมีหรืออินทรีย์ถ้าลักษณะการปลูก ไม่ได้ควบคุมเรื่องการป้องกันก็จะไม่ได้ประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถคลุกปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะครับผม
ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดิน สู่ความเจริญอันยั่งยืน สังคมมุ่งไปรวย แข่งแย่งแข่งขัน สังคมจมลงทุกวัน ขอเพียงมุ่งมาจน พอเพียงแบ่งปัน สังคมต้องการคุณธรรมใช่ความรวย
ครับพอเราผสมดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา คุ้ยนะครับ คุ้ยให้จุดมาร์คของเสาที่อยู่ศูนย์กลาง นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ เอาไม้ออกได้นะครับ แล้วก็เคลียร์นะครับ เคลียร์ก้นหลุมนะครับ เคลียร์ให้เสมอ การที่เราใช้อินทรีย์วัตถุ นิดหน่อยนะครับ ใส่เพื่อรองก้น เพราะว่าส้มของเราเนี่ยเวลารากเขาก็จะออกมีทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านข้าง การลักษณะอย่างนี้ก็คือการที่ไม่ต้องขุดหลุมลงไป ถ้าเราฝังลึกเวลาฝนตกจะเป็นบ่อน้ำขังข้างล่าง ล่างมีโอกาสเน่า แล้วก็ข้างล่างจะไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยพืชก็จะไม่โต แล้วเราใส่แต่อินทรีย์วัตถุข้างบนมันก็จะกินอินทรีย์วัตถุได้น้อย แต่ถ้าลักษณะอย่างนี้มันจะกินอินทรีย์วัตถุได้เต็มที่นะครับ วิธีการปลูกนะครับแล้วก็ทำตูดก้นให้เสมอ นะครับก้นเสมอแล้วเราก็เอาเข่งนี้ไปเพราะเข่งของเราเนี่ย เราจะใช้วิธีการเอาถุงใส่ไว้นะครับเพื่อบังคับ พอดีมันแห้งนิดนึง เมื่อเราตั้งตรงแล้วนะครับเราก็คุยนะครับพอดีส้มเราใส่รถมายังไม่ได้ใส่น้ำ ทีนี้เราก็คุยอินทรีย์วัตถุหมกเลยครับ คุยเข้าข้างๆนะครับคุยให้รอบๆ คุยอะไร เพราะฉะนั้นดินของเราที่เติมอินทรีย์วัตถุนะครับก็จะ ผสมไปกับดินเมื่อผสมกับดินเนี่ยรากเขาก็จะออกมาหากินด้วยกับอินทรีย์วัตถุ นะครับอันนี้หลักการง่ายๆการปลูกส้มทุกวันนี้การปลูกทุเรียนส่วนมากแล้วก็จะยกโคกให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ไปขุดหลุมแล้วก็ปลูกทุเรียน นั่นก็คือดินก็ยังดินเหมือนเดิมไม่ได้เอาอินทรีย์วัตถุใส่ แต่ถ้าเกิดว่าเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆบางทีเราต้องจ้างรถเนี่ยมาทำเนินเพื่อต้องการปลูกทุเรียนแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นนะครับให้เราปลูกบนดินแล้วเราค่อยๆเอาอินทรีย์วัตถุใส่แล้วก็ไล่ไปทุก3 เดือน6 เดือนเราก็ค่อยไล่ไปเรื่อยๆอินทรีย์วัตถุเราก็จะอยู่บนเนินดินทั้งหมด ทุกวันนี้จ้างแมคโครคุยก็คือคุยเนินดินมาเฉยๆนะครับนั่นก็คือปัญหาที่แก้กันไม่ตกนะครับแก้กันไม่ตกเพราะฉะนั้นไม่ว่าส้มไม่ว่าทุเรียนหลายๆอย่างควรจะใช้ลักษณะรูปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเติมธาตุอาหารไปเรื่อยๆนะครับวิธีการเติมธาตุอาหารเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ข้างบนเพราะว่ารากเนี่ยเขาจะออกมาข้างๆ ถ้าถึงระยะหนึ่งรากก็จะเริ่มออกมาข้างนอกเราก็คุยดูถ้ามีรากออกนอกแสดงว่ารากพ้นแล้วเราก็จะเอาอินทรีย์วัตถุโรยข้างๆแล้วก็เอารถตีแล้วก็คุยขึ้นไปอีกมันก็จะกลายเป็นเนินดินไปเรื่อยๆบางท่านอาจจะอ้าวถ้าเกิดตั้งบนดินเนี่ยโอกาสจะล้มมีไหมไม่ล้มหรอกเพราะรากมันยึดวงกว้างแล้วยังไงมันก็ไม่ล้มนั่นก็คือวิธีการหลักการทำง่ายๆนะครับเราก็จะครั้งแรกเราก็ทำประมาณนี้ครับเสร็จแล้วเราก็จะคุยนะครับเราก็จะคุยเนินดินให้เสมออย่าไปกบ โคนต้นเอาแค่เสมอกับ
ระดับเดิม
เข่งที่เราเทอยู่นะครับเดี๋ยวจะคุยให้ดูนะครับผม วิธีการคุยก็คือมันจะได้มีที่เติมน้ำนะครับจะได้มีที่เติมน้ำ ไล่ออกให้กว้างๆ นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับเราควรจะเติมน้ำกับดินให้ดินชื้นให้ได้นะครับ ถ้าดินชื้นได้เนี่ยข้อดีของมันก็คือเวลาเราขึ้นมาปั๊บเนี่ย เวลาเราเติมน้ำลงไปมันจะชื้นเร็วเปียกเร็วแต่ถ้าตราบใดที่เราทำให้ดินแห้งเนี่ยโอกาสเติมเนี่ยมัน จะชื้นช้าแล้วมันจะเจอปะทะระหว่างร้อนกับเย็นปะทะกันก็จะเกิด คือแห้งกับเปียกปะทะกันจะเกิดความร้อน แต่ถ้ามันชื้นเย็นตลอดเนี่ยมันจะไม่เกิดความร้อนรากพืชก็จะไม่ค่อยมีปัญหามาก นะครับนี่ก็คือวิธีการเราต้องคุยให้เจอให้ได้นะครับคุยให้เจอปากเข่งให้ได้นะครับ ยิ่งเราวงกว้างเท่าไหร่โอกาสที่เราจะให้น้ำก็จะยิ่งดีขึ้นมากขึ้นนะครับ นะครับอันนี้ก็คือหลุมเก่าปากเข่งเก่านะครับ เอาแค่อย่างนี้เพราะว่าอย่างน้อยรากเนี่ยมันจะเป็นรากอากาศ แม้กระทั่งต้นไม้ใหญ่ๆต้นมะม่วงต้นใหญ่ๆเนี่ยถ้าเราปลูกเขาไว้เนี่ยไม่ตายถ้าเราถมดินพื้นที่เนี่ยถ้าถมไปที่รากมะม่วงสูงประมาณสัก30 เซน50 เซนเนี่ยมะม่วงทั้งป่าก็ตายหมด
อืมครับ
นะครับเราจะสังเกตดูว่าต้นไม้ใหญ่ก็ตายนะครับถ้าเราถมดินบางอย่างตายบางอย่างไม่ตายไม่ใช่ตายทุกอย่างนะครับบางอย่างก็ตายบางอย่างก็ไม่ตายนะครับลักษณะอย่างนี้แล้วเราก็เดี๋ยวเอา
อืม
แล้วก็อินทรีย์วัตถุมาโปรยตรงนี้สักนิดนึงแล้วก็ฟางคลุมรดน้ำแล้วก็รดไปในเนี้ย รดจนฝ่ามันจะซึมแล้วมันจะเปียกอยู่ข้างล่าง นะครับ เวลาเรารดน้ำ เราถ้าเป็นสายยางสักระยะหนึ่งเราอาจจะฉีดรอบๆด้วยแต่กลางๆนี้ให้น้ำมันขังแต่ขังไม่ต้องกลัวมันจะซึมลงไปข้างล่างแต่ถ้าเราขุดบ่อถ้าน้ำขังก็คือขังอยู่ในบ่อละ
อืม อืมครับ
โอกาสที่มันจะอัตราการเสี่ยงมันก็จะสูง
ครับ
เพราะฉะนั้นก่อนจะปลูกเนี่ยหัวใจของมันก็คือดินต้องรดน้ำให้ชื้นก่อน
อื
นะครับหลักการอยู่แค่นั้นเอง
ม ครับ
ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน สู่ความเจริญอันยั่งยืน สู่ความเจริญอันยั่งยืน